มาครับแม่ ยัดรูในตำนานนะฮะ เราจะให้เขามายัดไม่ได้เราป้องกันนะ เอาเว้ย พอจะดูแล้วจะเดือด ไป กระหน่ำด้านบนดีกว่า เสียงใครวะ ตัวมา สวย เช็คเช็ค เช็คชัวร์เช็คชัวร์ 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 ระเบิดมาวะ มาลงไหนเนี่ย ลงขอฝั่งนู้น เพื่อน สวยสวยสวย เพื่อนหน่อยแล้ว สวยสวย ด้านล่างด้านล่าง งานตึงอยู่
ここは危ないぞ。
แม่งเอ้ย ปืนมันคุมไม่ได้อย่างใจ ถ้าเป็นปืนเคาะแล้วก็ลองไปแล้ว รอหมอชุบรอหมอชุบ หมอชุบหน่อยดิ หมอ คุณหมอไม่คิดจะชุบผมเหรอ ถ้าคุณหมอไม่ชุบผมเล่นในนะ ไม่เอาดีกว่าเอาปืนเคาะดีกว่า มา <coughs> มาเกิดด้านในแก ทำไมชอบมาเกิดด้านในเนี่ย เอาระเบิดติด รวย เร็วเร็วเร็วเข้าไป เร็ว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  แม่งเอ้ยพอได้ปืนนี้ก็ ถ้าโดนกระหน่ำอะไรครับเนี่ย มันไม่ได้ดังใจเลย เอาปืนกลมาดีกว่าสรุปจบที่ปืนกล เอาแบบ จังหวะไม่ดีครับ timing เสียจัด เอาเพื่อนด้านล่าง ด้านหลัง โอ้ตีลังกาเลย เก็บก่อน ติดแล้ววะ อยากจะเดินอ้อมมาก เฮ้ย เกือบไป ดูข้างหลังแม่งเลยดีกว่าบีเข้า จะไปทำบีหน่อยได้ปะ แม่งเอ้ย จังหวะไม่ดี จังหวะไม่ดี กับบี้กับบี้ ด่วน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  เอาได้ปะเพื่อน เพื่อน ระวังเพื่อน เราข้างแม่งเลย มาเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวเดินมาเดี๋ยวติดอะไรวะ โอ้โหปุ่มนี้มันกดเดี๋ยว สายไฟมันโดนคีย์บอร์ด กดปุ่มเต็บบาร์จบเลย <laughs> สายไฟมามันกดปุ่มเบสบาร์ผมครับ ปุ่มเบสบาร์ค้าง ถือว่าทำไมกดปุ่มเบสบาร์ไม่ได้ สวยจัด ไม่ชัวร์ว่ะ เหมือนได้ยินเสียง ไม่ใช่ใช่ไหม โอเค ซ่อมก่อน ซ่อม สวย ไป สักครู่นะครับ อะไรมันเด้งขึ้นมาก็ไม่รู้ มาลุยต่อ ดีที่เรายึดคืนได้ ไม่ยิงอ่ะเพื่อนทำหาอะไรวะ โอ้โห มันยิงยัดตึกยัดไอ้นี่หว่ากำแพง แล้วอะไรอ่ะไฟ ใครวะ กระนำแรกกระนำแรก โอ้เดือด ตีลังกาเลย ตีลังกาผิดเหลี่ยมไปเนี่ย เพื่อมันออกไปล้วงเลยวะ โหดจัด นี่ทำอะไรอ่ะค้ำเหรอ กล้า ไม่เห็นใครอ่ะ แม่งเลย มันมองไม่เห็นมันมืด เดินมาล้วงเรียกว่าสายล้วง รอ mark รอ mark รอ mark ให้เพื่อนได้ปะ ไม่ได้ สายล้วงเรียกว่าสายล้วง หาคิวได้น้อยหน่อย แต่ล้วงมัน โอ้ ไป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  ได้ไหม โอเค ยังได้อยู่ใช่ไหม มา ตัวเข้าเหรอ อะไรเพื่อน โอ้โหโดนรถถังยิง ออกไปให้รถถังเขายิงเพื่ออะไร อยู่บนหลังรถถังก็มันดีนะ หาคิวไม่ได้เลยว่ะ หาคิวไม่ได้เลยครับเพื่อนๆเอ้ย คือปีจะรั่วเอาเนี่ย รู้จักตรงอะ ทำระเบิดก่อน รถถัง ลองไป ไป ไม่โดนได้ไงวะ แตก ปาดเดือด ลุกไม่ได้ดิเพื่อนเอ้ย
もう問題ない。
ด้านหน้า ระเบิดมาลงเงี้ย ปืนใครเนี่ย เฮ้ยปืนนี้น่าเล่นว่ะ บีมโดนแล้วไอ้ห่า รั่วจัดบอกแล้วบีต้องโดน คืออะไรวะโคตรแจ่มอะ ของดี ปืนของดี เอาบีคืนมา ของดี ของดีโอ้โหอุตส่าห์ได้ของดีมา <laughs> โคตรเซ็ง
衛生兵を頼む。早く。
เพื่อน ช่วยหน่อยดิ ข้าช่วยเองเลย เพราะว่าไม่อยากเสียของดีไป มันคือของดีเลยนะ ต่างคนต่างช่วยเอา เริ่มโดนแล้วเหรอ จะโดนไหมเนี่ย ไม่อยากสิ ปืนของดี <laughs> โอเค มาฝั่งศัตรู ไม่ใช่ฝั่งเรา ปืนอะไรวะของดีจัด เพื่อล่วงไปด้านล่าง อยู่ด้านล่างอ่ะ ปืนของดี แม็กกระโปก แม็กจานบิน เสียงมันเข้าด้านในเลยนะ ตอนนี้ไม่เห็น จะมาด้านล่างไหมนะ ต้องดูกันอีกทีนึง โอ้ยเห็นยากที่เป่ง เพื่อกูไปด้องงั้นด้วย โดนไล่ตูด โอ้เดือด ดึงไม่ด้องเหรอ ถามจริง ค้าง เอา อะไรครับเนี่ย เพื่อนโดนระเบิดแล้ว โดนอะไรเพื่อน ป่ะ เดี๋ยวด้านใน มันจะระเบิดจะมานะ มันระเบิดจะมา มาลงไหนเอ่ย มาลงฝั่งนู้น ลูกหนึ่งอะทางไหนวะ ปืนเนี่ยโคตรดี ของดี ของดีคนบอกต่อเลยอันเนี้ย เพื่อนเขาประหยัดแล้ววะ รออะไรอ่ะ จะออกไปบ้าง โดนเคาะ ไม่เรียบร้อย ชนะแบบใสๆ โอ้รู้สึกว่าจะบุกไม่ขึ้นนะฮะ มาไม่เป็นไรเล่นแบบชิวๆไปแล้วกันนะฮะเอาเกิดไม่ได้อีกอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย เล่นแบบชิวๆไป ตามไหนตามนั้นแพ้ไม่เป็นไรครับ แล้วก็อย่าเอาคลิปอื่นมารวมๆกันไปนะฮะถ้าเกมมันสั้นนะครับ โอ้ย อย่างแม่นผมบอกเลย เอากาบาล เล่นเขาเล่นมันมีแต่ไหนเนี่ยแหละไม่ได้แพ้กัน มีเครื่องบินด้วย ไกลๆมิงไป แม่งเอ้ยมันหลบ อันตรายมากตรงนั้น รถถัง เข้ากาบาล อย่างเดือด ระเบิดมาวะ
They got a grenade coming at them!
เครื่องบินเหรอ ระเบิดมาลงไหนเนี่ย ไปลงนู่น ระวังด้วย จะมีตัวนะ เห็นแวบๆเหมือนมีตัวเดินมา ไปไหนแล้วตัวเดินหายไปแล้วเหรอ มุมอันตรายตรงนี้ หลังโอ้เครื่องบิน ไอ้ห่า
Watch yourself!
อุ้ยเกือบโดน เกือบเดินยิงสวน
I need a medic!
มีป้อมปืนอะ
Hurt bad here!
แม่งเอ้ยคนมันบัง โหไม่ได้เลย
Danger here!
เฮ้ยเครื่องบินแล้ว ขยันเหลือเกินนะเครื่องบิน เช็คก่อน ไม่โดนได้ไงวะ โอ้โหมัน จังหวะมันกระตุก กระตุกไอเนี่ยระเบิด เต็งเลย มันไม่ตัวเดินนะเพื่อน เอาเพื่อนเรา สวย เป็น sniper ไป เสียจังหวะไปเลยจังหวะหนึ่งเมื่อกี้ ไม่โดนได้ไงวะ หลบทัน สวย ไม่โดน สวย เช็คระยะเช็คระยะ เฮ้ยผ่านแล้วไม่โดน เฮ้ยพลาด สวย
Back off!
รถแตกอะ เพื่อเราจะเอาเอแล้วคอยดักก่อน ดักให้เพื่อน
Got a problem here!
โอ้โห เพื่อนไปโดนไงเนี่ย โดนอะไรอะเพื่อน
That's you good to go, soldier.
อือหือ ยังเดือด ไม่โดน เอาไงดีวะ อ้าว ค้าง เฮ้ย ค้างได้ไง ห้องหลุดเหรอ อ้าวเรียบร้อย อะไรครับเนี่ย